ค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้ง 4 ทีมด้วยค่ะ ค่ะและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในวันนี้นะคะ ขอเชิญทีมแรกอันดับแรกเลยนะคะ ประเภทอำเภอ TO BE NUMBER ONE ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE อำเภอผาขาว
ผาขาวสูงตระหง่าน อ้อยหวาน ธารน้ำสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำลำพวยเกม เรียนคณะกรรมการที่เคารพกระผมนายปิยชัยสุรินทร์นายอำเภอผาขาว ประธานคณะกรรมการอำนวยการ TO BE NUMBER ONE อำเภอผาขาว พร้อมด้วยคณะกรรมการ ซึ่งร่วมนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยนางสาวจุติพรลาดอาสา รักษาการในตำแหน่งพัฒนาการอำเภอผาขาว นายดิเรกศรีโยธาผู้อำนวยการโรงเรียนสันติวิทยาสรรค์และดรบุญมาสุนทราวิรักษ์สาธารณสุขอำเภอผาขาว โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE เป็นแสงนำทางให้เด็กและเยาวชน ได้แสดงพลังของตนเอง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากสังคม ภายใต้วิสัยทัศน์ร่วมกันคือ เด็กและเยาวชนผาขาวเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และขอนำเสนอผลการดำเนินงานดังนี้ ประกาศนโยบาย TO BE NUMBER ONE เป็นวาระของอำเภอ ให้ทุกภาคส่วนใช้เป็นเครื่องมือ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ขับเคลื่อนโครงการ TO BE NUMBER ONE โดยคณะกรรมการระดับอำเภอ ตำบล และชุมชน มีการจัดทำคำสั่งคณะกรรมการในการดำเนินการในระดับต่างๆ และมอบหมายหน้าที่อย่างเป็นรูปธรรม มีการวางแผนการปฏิบัติงานในทุกระดับ คือคณะกรรมการ TO BE NUMBER ONE ระดับอำเภอ คณะกรรมการพชอ พชต หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และคณะทำงาน TO BE NUMBER ONE ในชุมชน มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงาน TO BE NUMBER ONE ระดับชุมชน และศูนย์เพื่อใจณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 5 ตำบล เพื่อเก็บข้อมูลและเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งประสานงานกับเครือข่ายในพื้นที่ มีการติดตามเยี่ยมเสริมพลังชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาและชุมชน โดยคณะกรรมการอำนวยการ TO BE NUMBER ONE ระดับอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อคัดเลือกชมรม TO BE NUMBER ONE ดีเด่นระดับตำบลอำเภอเพื่อเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพของสมาชิกชมรมและมีตัวแทนเข้าร่วมแข่งขัน TO BE NUMBER ONE ระดับจังหวัด มีการจัดตั้งกองทุน TO BE NUMBER ONE อำเภอผาขาวเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชมรม TO BE NUMBER ONE ของอำเภอผาขาว มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ดำเนินการค้นหาผู้เสพผู้ติดผู้ค้า และผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่โดยจัดศูนย์คัดกรองและศูนย์บำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด ในโรงพยาบาลผาขาวและรพสตทุกแห่ง ผลการดำเนินงาน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอผาขาว ตามยุทธการพิทักษ์ไทยเลย 66 มีการจับกุมทั้งหมด 109 คดี มีของกลางยาบ้า 3,800 เม็ด มีการฝึกอบรมชุดป้องกันและ ระงับเหตุผู้ป่วยทางจิตจากการเสพยาเสพติดก่อเหตุรุนแรงประจำปี 2566 นาคาพิทักษ์รักไทยเลย โดย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับสถานีตำรวจผาขาวดำเนินการอบรมไปแล้ว 4 ตำบล จาก 5 ตำบล และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามค้นหาผู้ใช้ผู้ติดผู้ป่วยจิตเวชที่ใช้ยาเสพติดและสนับสนุนการนำผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือ การทำงานคณะทำงานให้มีผลการปฏิบัติงานที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม มีการจัดทำโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดเลย สาขาอำเภอผาขาว กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยประจำปี 2566 จำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 50 คน รุ่นที่ 1 ได้ดำเนินการไปแล้ว เมื่อวันที่ 24 ถึง 24 เมษายนถึง 8 พฤษภาคม และรุ่นที่ 2 อยู่ระหว่างการดำเนินการระหว่างวันที่ 12 มิถุนายนถึง 26 มิถุนายน 2566 นี้
สำหรับชมรม To Be Number One อำเภอผาขาวนะคะ ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิก 7,850 คนนะคะ คิดเป็นร้อยละ 80 ของกลุ่มเป้าหมายอายุ 6-24 ปี จำนวน 9,812 คน สมาชิกชมรมมีช่องทางแลกเปลี่ยนระหว่างสมาชิกผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ มีศูนย์ประสานงาน To Be Number One ระดับตำบล ศูนย์เพื่อนใจในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 5 แห่ง และมีชมรม To Be Number One ในชุมชนจำนวน 64 หมู่บ้าน นำร่องดีเด่นตำบลละ 1 หมู่บ้าน มีการจัดหารายได้เข้ากองทุน To Be Number One อำเภอผาขาว จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในหมวดเงินอุดหนุน และโครงการในพระราชดำริหมู่บ้านละ 20,000 บาท และงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่เพื่อใช้ในการดำเนินงานตามแผนงาน เช่นโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีการจัดทำบัญชีที่เป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ มีการสอนฟุตบอลในเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ณ สนามหญ้าเทียมเทศบาลตำบลโนนปอแดง ให้แก่สมาชิกอายุ 6-24 ปี เพื่อให้มีการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกฟุตบอลโรงเรียนบ้านโนนปอแดง โนนปอแดงอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับ เพื่อฝึกร่างกายและการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยมีสมาชิกอยู่ในช่วงอายุไม่เกิน 15 ปี โดยมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย มีการจัดการแข่งขันโนนปอแดงคัพชิงถ้วยนายปิยชัยศรีบุรินทร์นายอำเภอผาขาว ระหว่างวันที่ 6-7 พฤษภาคม 2566 มีการจัดทำโครงการชุมชนยั่งยืนโดยการนำของอำเภอผาขาว และสภ.ผาขาว เพื่อลดปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยใช้วิธีการที่ชุมชนบำบัดชุมชน มีชุมชนตัวอย่างคือหมู่บ้านนาล้อมตำบลโนนประแดง และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน To Be Number One ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอผาขาวอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของสถานศึกษานะครับอำเภอผาขาวมีจำนวนสถานศึกษาทั้งสิ้น 29 แห่ง และในจำนวนสถานศึกษาทั้งหมดนะครับ มีชมรม To Be Number One นะครับ ก็คิดเป็น100%นะครับ และในสถานศึกษาทุกแห่งมีการดำเนินการศูนย์ปลื้มใจในโรงเรียนทุกแห่งนะครับ แล้วก็มีการประชุมติดตามโครงการเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อความเป็นส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนนะครับ ก็มีการเลือกตั้งประธานชมรม To Be Number One ทุกปีการศึกษานะครับ แล้วก็เลือกตั้งเช่นเดียวกับประธานนักเรียนนะครับ ในโรงเรียนสันติวิทยาสรรค์มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เพิ่มมาอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรม To Be Number One นะครับ ในวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปีนะครับ สถานศึกษาทุกแห่งในอำเภอผาขาว จัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ เช่นเดียวกันครับ วันที่ 26 มิถุนายน ของทุกปีนะครับ ทุกสถานศึกษาในอำเภอก็จัดกิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรผาขาวนะครับ จัดให้มีโครงการ 1 ตำรวจ 1 โรงเรียนนะครับ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับ โรงเรียนบ้านห้วยยางนะครับ ได้จัดอบรมโครงการส่งเสริมมวยไทยในสถานศึกษา ชื่อโครงการว่าเยาวชนต้นกล้ามวยไทยห่างไกลยาเสพติดนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มโรงเรียนในกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนป่าซาง ก่อนที่จะขยายไปยังกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาอื่นๆ อีก 4 กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาในอำเภอผาขาวนะครับ และสุดท้ายนะครับ โรงเรียนบ้านนาล้อมร่วมกับสถานีตำรวจภูธรผาขาว ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชนและสถานศึกษาครับ
ในส่วนของการดำเนินการศูนย์คัดกรองและบำบัดยาเสพติดในโรงพยาบาลชุมชน และก็รพสตทุกแห่งของเราดำเนินการส่งเจ้าหน้าที่เข้าพัฒนาบุคลากรในส่วนนี้เพื่อที่จะดำเนินการนะครับ ผลการดำเนินการปรากฏว่าในปี 65 เนี่ยศูนย์คัดกรองของเราดำเนินการบำบัดยาเสพติดทั้งสิ้น 24 ราย ในจำนวนนี้มีอาชีพ 20 ราย แล้วก็ศึกษาต่อ 4 ราย ส่วนในปี 66 8 เดือนผ่านมาเนี่ยนะครับ เราได้ดำเนินการคัดกรองและบำบัดยาเสพติดจำนวนทั้งสิ้น 118 รายนะครับ มีกระบวนการในการสุ่มตรวจกลุ่มเด็กและเยาวชนต่อเนื่อง สมาชิก To Be Number One ของเราดำเนินการร่วมโครงการจิตอาสาในทุกๆกระบวนงานนะครับ รวมทั้งการร่วมรับบริจาคโลหิตกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอและก็โรงพยาบาล มีการจัดหารายได้เข้ากองทุน To be Number One โดยหลักๆ เราก็จะได้จาก ส่วนต่างที่เราได้รับ ค่าเสื้อนะครับที่กลับคืนมามีเงินจำนวนทั้งสิ้น 28,000 บาท มีการดำเนินงานโครงการใครติดยายกมือขึ้นในสถานศึกษาและก็ในชุมชน รางวัลที่ภาคภูมิใจของพวกเราชาวอำเภอผาขาวนะครับ เราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภท To be Number One ชมรมในสถานศึกษานะครับ โดยโรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ในปี 2565 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทชมรม To be Number One ในชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด โดยชุมชนบ้านแสนสุขตำบลผาขาวในปี 2565 ชมรม To be Number One ชุมชนแสนสุขเข้าร่วมประกวด To be Number One ระดับภาคนะครับตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2566 ที่โรงแรมพูแมน จังหวัดขอนแก่น องค์การบริหารส่วนตำบลผาขาวโดยชมรม To be Number One ชุมชนแสนสุขเข้าร่วมจัดบูธนิทรรศการ รับการตรวจเยี่ยมและเก็บคะแนนการประกวด กิจกรรมในโครงการ To be Number One ระดับประเทศในวันที่ 1 มิถุนายน 2566 อำเภอผาขาวจังหวัดเลยขอเป็นส่วนหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด จะร่วมสานปณิธานดำเนินงานตามแนวทางโครงการ To be Number One สืบต่อไป ขอบคุณครับ